หายหาย
ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ถอยมาไม่ถอยมา
ช่องพังน้องแตงโมนะคะ
ถอยถอยถอย
วันนี้นะคะมาดูน้องแตงโมอาบน้ำกันนะคะ นี่นะคะโอ้ยน้องแตงโมตัวดำเลยนะคะ โอ้ยถูถูถูอาคันคันคันนะคะ น้องแตงโมนะคะ เกิดความคันขึ้นมานะคะ
เต้นต้องเต้นเลยวะ
โอ้ยนี่นะคะ น้องแตงโมนะคะเอ๊ะ
เก็บทรงมาอยู่
เน่า แตงอันเนละไดหนุไอ้หมอ
จะเต้นกันดิกันเหรอ นี่ก็ให้กับพวกแก้วกะ
วันนี้นะคะ น้องแตงโมมาอาบน้ำนะคะ อุ้ยตัวดำปื๊ดเลยนะคะ โอ้ยเป็นอะไรจ้า น้องแตงโม จะคันอะไรขนาดนั้น โอ้ยนี่นะคะ คันอีกแล้วนะคะ คันค่ะคัน นี่นะคะ มาดูนะคะ ดูอาการนะคะ อาการเจอน้ำของน้องแตงโมนะคะ ก็จะเกิดอาการนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อุ้ยตัวดำปิดเลย เอ้ยนี่นอนแล้วนะคะ นอนแล้วเจอน้ำลงไปนกเลยนะคะ เจอน้ำนกเลยนะคะ น้องแตงโมนะคะ คันค่ะคันคัน ยึบอึบ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยจะลุกได้ไหมน้องแตงโมลุกได้ไหมอะลุกลุกลุกโอ
ลุก ลุก ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้น้
ยเกือบจะลุกไม่ได้นะคะ อ่ะคันตรงไหนอีกอ่ะ อ่ะคันอีกแล้วคัน โอ้ย อุ้ยเสียงอะไรดังคะน้องแตงโม
อ๋อ
พอเจอน้ำเกิดความคันขึ้นมาเลยนะคะ จะคันอะไรขนาดนั้น
หลายวันแล้วครับไม่ได้ถู
<laughs> นี่นะคะ เกิดความคันขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ มาเจอน้ำนะคะนายมาอาบน้ำเกิดความคันเลยนะคะ โอ้ยสบายใจน้องเลยนะคะ เล่นค่ะเล่นเล่นนะคะ น้องแตงโมนะคะ เจอน้ำแล้วนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ โอ้ยจะคันอะไรขนาดนั้นเนาะนี่นะคะ โอ้ยคันทั้งตัวแล้วยังคันขนายอีกนะคะ ดูนะคะ
อ่ะ เว้ย
เทะบื้อเลี้ยหน่อย
ไอ้จิกกะลองเรา
มาดูอาการนะคะ อาการคันของน้องแตงโมกันนะคะ มาเจอน้ำนะคะ เจอน้ำจะคันอะไรขนาดนี้ น้องแตงโม
ไปคันก็
<laughs> โอ้ย
โอ้ไงเนี่ยช่วยสั่งเนาะ
นี่นะคะ <laughs> คันเต็มที่เลยนะคะ แม่ควานก็ปล่อยน้องนะคะ ปล่อยน้องเล่นเต็มที่เลยนะคะ ปล่อยให้น้องนะคะ ได้ขัดได้ถูเต็มที่เลยนะคะ นี่ถูเสร็จก็มาสปาต่อนะคะ นี่ อ่ะสปาเสร็จแล้วจะทำยังไงต่อเนาะ รอดูนะคะรอดูนะคะคันต่อสปาเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อนะคะรอดูนะคะ
ได้เพราะ
นี่นะคะคันนะคะถูตัวเสร็จนะคะ ก็สปาต่ออีกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ลาโอกันง่ายเจ๊ยิงอยู่
<laughs> เรียบร้อยนะคะ คันนะคะคันเสร็จแล้วนะคะ ถูตัวเสร็จแล้วก็สปาต่อนะคะ โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยอุ้ย เต็มแม่เลยนะคะ
โอ้ยเจ๊
น้องแตงโม
ถ้าไปแกนกระแตนอะไรคุณเล่าได้กันดื้อๆว่ะไหมเออ ถอยถอยถอย
อาจจะใจเว้ย
ไอ้ชอบใจแล้วนะไหม
เต็มเลยน้องแตงโม ปิดเลยเนาะนี่
เรื่อง เรื่องด้านะ
ปิดเนาะ พอเลยปิดเลยเจ๊ เฮ้ย เต็มแม่เลยนะจ๊ะ ดินมาเต็มแม่เลยจะคันอะไรขนาดนั้น
ก็ ตัวเปิด
ตัวอ้วนกลมเลยนะคะ สาวท้องนะคะ
ถอย
น้องแตงโมตัวกลมอ้วนเลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่คันแล้วละจ้ะน้องแตงโมเขาเรียกว่าอะไรเนาะพ่อควาน
สปาโคลนครับ
<laughs> โอ้ย เรียบร้อยนี่นะคะทั้งคันนะคะทั้งคันทั้งสปาตัวนะคะตัวแดงอีกแล้วนะคะ
จะเรียกว่าอาบน้ำแล้วก็ทาแป้งครับ
<laughs> อ๋อพ่อควรว่าอาบน้ำเสร็จก็ปะแป้งนะคะอาบน้ำเสร็จน้องก็ปะแป้งนะคะโอ้ดูแป้งของน้องนะคะ
อาบน้ำก็ทาแป้งครับปะแป้งนะครับ
ดูแป้งของน้องแตงโมนะคะ นี่อาบน้ำเสร็จพ่อควรว่าน้องปะแป้งนะคะ
อาบน้ำก็ต้องปะแป้ง
ปะแป้งแบบนี้นะคะก็คงจะไม่ได้นะคะ โอ้ยจะคันอะไรขนาดนั้น
ทาสวยๆลูก ทาแก้มหน่อยวะทำไมไม่ทาแก้มล่ะ
โอ้ย ทำอะไรเนาะน้องแตงโม
นี่ ทากีไปได้ด้วย
ฮะ
ทำเลย มอน โอ้ได้มอน้
โอ ยดูนะคะดูนะคะดูน้อง้แตงโมนะคะ
โอ้มอนเอ ย โอ้มอน
มาเจอน้ำแล้วเกิดความคันนะคะอาบน้ำเสร็จก็ปะแป้งเองเลยนะคะ
บอกไม่จีน่าก็มอน อาบน้ำทาแป้งครับเรียบร้อยเบ็ดเสร็จกลับบ้านแล
อาบน้ำทาแป้งก่อนน้อนเลยนะคะน้องแตงโมนะคะเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะไปพักผ่อนนะคะ
ว มาแล้วมา เร็ว เฮ้ย เร็ว มาเลย น่ารักจังเลยมามา เยอะๆจ้ะมาเฮ้ยตะเบะเลยทำแล้ว กลับบ้านดีกว่าลูก พักผ่อนกายา
นี่นะคะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปะแป้งนะคะปะแป้งเองเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะกลับ
มา ไม่ยอมไม่ยอม
ยังไม่ยอมกลับบ้านนะคะ ยังติดใจนะคะยังติดใจนะคะยังติดใจน้ำนะคะนี่แล้วก็เกิดความคันขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
มันคือโซ่ตัว
<laughs> พอควรต้องลงน้ำอีกยกหนึ่งนะคะอีกยกหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ย น้ำไหลแรง
ไล่เล่งบนสนุก
เออฮะดุงให้บ่หอย โอ้ย
ไล่เล่งห้ามไม่ได้ไอ้ตามจุดตรงนั้น
จะคันอะไรกันนักกันหนาเนาะน้องแตงโม
อาบน้ำทาแป้ง
ทั้งคันทั้งทำอะไรเอ
ถูอะไรลูก
่ย <laughs>
ถูไม่อายกล้องเลย
เฮ้ย อาบน้ำปะแป้งเสร็จแล้วนะคะแล้วยังจะมาอาบน้ำอีกนะคะรอบสองอีกแล้วนะคะ
ไม่ยอมกลับบ้านครับ
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จจะมีการปะแป้งอีกหรือเปล่านะคะ โอ้ยคันค่ะคันคันคัน ดูท่าคันของน้องนะคะ
คอยเกินไงเนี่ยคอยเกิน
เออ โอ้ยนะคะดูท่าคันของน้องนะคะ
ไม่จิตาดุงเกอสงัดตึ๊ก
โอ้ยสาวท้องของเราคันอะไรขนาดนั้น
ออกใจ
โอ้ย
โอ้ยค่อยๆนี่ก็น่าค่อยๆนี่
ดูตัวนะคะยังกับตัวเองนะคะไม่ได้ท้องเลยนะคะ
มันกลิ้งเกาะนะคือ ค่อยๆนี่ก็น่ามันกลิ้งเกาะนะคือ
<laughs> โอ้ย โอ้ยจะสนุกอะไรขนาดนั้นจ้ะน้องแตงโมโอ้ย
กลิ้งเกาะนะคือก็ได้
เอาไปสิ โอ้ยพอน้องแตงโมมาเจอน้ำเกิดความคันขึ้นมาเลยนะคะ
หลายวันแล้วนะครับน้องไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> เพราะว่าหลายวันนะคะน้องไม่ได้อาบน้ำนะคะตั้งแต่น้องไม่สบายนะคะน้องวิ่งหนีน้ำนะคะพอควานอาบน้ำให้น้องรีบวิ่งหนีเลยนะคะมาวันนี้นะคะดูนะคะ
ตั้งแต่น้องไม่สบายนะครับ
พอมาเจอน้ำโอ้ยคันได้คันดีเลยนะคะ
หน่อยนั่นก็เกินไว้ก่อน้นะ
โอ ยดูท่าคันของน้องนะคะดูท่าคันนะคะ โอ้ย
ไอ้แบบนี้ไอ้แบบสะอาดด้วย
โอ้ย <laughs> นี่เป็นสาวเป็นเซ่นะน้องแตงโมเป็นสาวเป็นเซ่อาซาดูยกขานะคะไม่เป็นกุลสตรีเลยนะคะโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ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 
โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยดูขานะคะดูขานะคะโอ้ยเป็นกุลสตรีนะคะน้องแตงโม
ไอ้มันค่อยกันละ
ลูกสาวใครเนาะ
สาวของคุณแม่ท่านใน
<laughs> ค่ะยังไงก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้น้องแตงโมด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ